ยูโร five ครับ มาตรฐานของ อีซูซุล่าสุดครับ โดยปกติแล้วนะครับ เครื่องดีเซลนะครับในบ้านเรานะฮะ มาตรฐานอยู่ที่มาตรฐานยูโรสี่นะครับ แต่ล่าสุดนะครับมีกฎหมายบังคับใช้นะครับ ให้ปล่อยมลพิษน้อยลงนะครับ ตัวนี้ต้องบังคับใช้นะครับเป็นมาตรฐานยูโร five นะครับ มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างกับตัวเครื่องนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ นี่ฮะฝาครอบเครื่องนะครับผมถ้าดูในเรื่องของตัวรูปลักษณ์นะ ฝาครอบเครื่องสีเปลี่ยนไปนะนะครับ จากสีน้ำเงินก็เป็นสีเทานะครับผมไม่พอครับ เนื่องจากเราต้องการเผาไหม้ให้หมดจดมากยิ่งขึ้นครับ นี่ตัว Cat มาแบบบึ้มบึ้มเลยนี่นะครับผมเดี๋ยวเทียบให้ดูกับตัวเก่านะครับผมส่วนคันนี้ก็จะเป็น หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power เป็นตัวเดิมครับ มาตรฐานยูโรสี่ครับ ให้เทียบกันจะๆกับตัว Cat ครับที่ดูเมื่อกี้นะฮะ คนละไซส์กันเลยนะครับ ภายในครับ จะเพิ่มระบบขึ้นมาเป็นระบบ regen เครื่องนะครับ ในการเผาไหม้นะครับเขม่าไอเสียอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ปุ่มนี้ เห็นไหม